อุ้ย อ้าวเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้าโอ้ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ อยากออกครับอยากออก เปิดเร็วๆหน่อยคุณป้า เปิดได้แล้วนะ <laughs> พ่อเปาเยี่ยวใส่กางเกงนะแม่ดู
รถน้ำกี่
โอ้ยนะ
รถเหลืองมันเคยสเก็ตมันถือน้ำครับ
วิ่งมาพ่อเปาเยี่ยวใส่บอลบ่ เฮ้ยเปิดแล้วแล้วนะอุ้ย ดูโอ้ยหน่อยเยี่ยวใส่กางเกงไม่ดีค่ะ มาแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วย่างไปเดิน
ไปเสนอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะโชว์ขาที่5ด้วยนะคะขาที่5ก็ออกด้วยนะคะคุณแม่
อยู่น้ำเนาะ
หิวน้ำหิวน้ำโอ้หิวน้ำครับ
ไหนก็แห้งบ่เจ้า ไม่มีอย่างแต่มีของ ที่รวมไม่มีกัน ตักเปล่ามัน ดู
เออ
ครับ เขียนด้วย เขียนนั่น
ดูไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหน จะไปไหนครับจะไปไหน
เอา ไปเลย แน่เก็บมา
โอ้โหเก็บให้เก็บให้
เก็บดิ
เก็บไหมเก็บไหม
ลุง
เก็บเก็บ อ้าวเก่งมากเก่งมากเลย ไม่เก็บกินครับเก็บให้ครับ
จำเอานั่งลงมึงนั่งลงมึงนั่งลงมึง
นั่งลงเลย
นั่งลงนั่งลง มานั่งมาไปแล้วนักกุ้ง
ไปดีกว่า ไปดีกว่าครับ
เอาแล้ว เรื่องคนเฮ็ดหูครับครับ น้ำก็ว่าไปขัดผิวได้ไหม
อาบน้ำไหม
เดี๋ยวจับขัดผิว อ่ะ จับแล้ว
หญ้า หญ้าเต็มเลย
เสียง ดังๆ ดังๆ เอา
อ่า
ดูอีก
แล้วเสียงแบบไหนครับ อูให้ไหนเลย
เดี๋ยวเร็ว
เสียงก่อนเร็วๆ
ดูกัน เดี๋ยว
<laughs>
มา
เสียงออกแล้วครับหลังใจเอ้าทำอะไรทำอะไร
ขึ้น เอา ลุกมาขึ้น
<laughs> อันติดอัน
เอา
ติดหลอดรถมิ่ง
ลุกมาขึ้นลุกมาขึ้น
หมดกัดดากซะนะ ขอยหมดเด่นนั่นมิ่งอุ้ย
หมดกัดยกมันขาที่หากออก
อุ้ย
หมดกัดขาที่หาดิ
เอาหมดกัดหมดอีหลีเด้อนั่งแม่งทับขอยหมดเด่นน่ะมีบ่อุ้ยดูดูดูเต็มเลย วัดออกแม่ ดูเป็นนั่งทับขอยหมด
โอ้ยหมดแตกเลยว่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยดูดูดูอุ้ย
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์หมุนแล้ว
โมโหแล้ว
โมโหหมดแล้ว เอา เอา อย่ายองไป เอา เบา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  เดี๋ยวไปจับแบบน้ำ
อ้อนพ่อเปาอ้อนพ่อเปา โอ้ดูเขาอ้อนอ้อนขออ้อนขอ
นั่งลง นั่งลงกัน ไปเพียบลงเพียบ คุณน่ะคุณน่ะ
โอ้โห
ไปเพียบลง จุ๊บเต็มหัวกันปานมันยืนเรื่องหนีสูงกว่าข่อยคนนะ
<laughs> จุ๊บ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  ไปดิไปแล้วไปแล้ว
เอา ลบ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 
หางชี้ตลอดนะคะคุณแม่ หางชี้ตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
จับได้ยกเลี้ยงคุณน่ะ
เดี๋ยวพ่อปาพาไปเตะบอลไปแล้วแล้ว
ที่ร่มเด้อ คุณน่ะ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  เอาแล้วเอาแล้วทดสอบรอแล้วเอ้ยเอ้ย คุณน่ะ
เสานี่ดีป่ะเสานี่ดีป่ะ
คุณน่ะ
อื้อ อื้อ อุ้ยแม่ดูค่ะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีหน้าตีเอาไอ้รอดรถมาตีเลยวันนี้
อุ้ย ดูดูดูเตะยางรถไฟโอ้ยเอาอีหยังดูดูดู ไง
ถอยมาถอยมา ถอย ถอยถอย
มาโชว์ก่อนเร็วนี่เร็ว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  มาโชว์เร็วเร็ว
ถอยไป
โอ้ยอย่าไปนั่งหัน
ไป ไม่ได้ปักตูด
ไม่ทิ่มตูดเด้อมิ่ง
ถอยไปถอยมาถอยไป
พร้อมคึกตลอดครับแม่แม่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อเปา อะไรจะขาหลังใส่ พังบอ ลบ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  อุ้ย อ้าวเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้าว้าว เฮ้ย โอ้โห อุ้ยดูดูไปแล้วรถไฟรถไฟเฮ้ย พร้อมคึกตลอดเวลา โอ้โห
เดี๋ยวเราเก็บใส่กัน
เฮ้ยดูดูดูพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
ถอยถอย
หยุดหยุดหยุด
ถอย เก็บใส่กันเก็บใส่กัน
โอ้โหแม่แม่ขาดู กลับมาคึกอีกแล้วนะคะนี่หายป่วยแล้ว ซ่าคูณ2คูณ3เลย แล้วไปแล้วเก็บดีๆเก้าอี้เลยแล้วเฝ้าเก็บ โอ้ย เอาหมวกผู้ใดหมวกผู้ใด หมวกผู้ใดนั่น คึกมากเลยค่ะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปหาพี่ดาวกันหาพี่ดาวกัน โอ้ย
เบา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 
ดูดู ขอนใหม่ด้านนั้นนะ
กินก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยดูแม่แม่ดูค่ะ
เนี่ยค่อยๆจอดขึ้นไปอีก เบิ่ง
ขนาดเก้าอี้อยู่ข้างในนะคะแม่แม่ดูเอา โอ้สุดยอดเลยยกมาทั้งสามตัวนะเก้าอี้มี3ตัวยกมาหมดเลยอุ้ยแข็งแรงมากเลย ดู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 ค่ะดู
เสียมาก
เดี๋ยวจะพาอาบน้ำ
เรื่องจับคัดคิว
จะพาอาบน้ำนะ
ถอย
เดินป่วนครับคุณนะโอ้ย เอาเป็นอย่าง ดู ไปแล้ว ยังดีๆยังดีๆมาได้อุ้ยคึกมากเลยแม่ดู โอ้โห หายป่วยแล้วคูณ2คูณ3ไปเลยนะคะนี่ มีปัญหากับ ดูไปแล้วไอ้ดาว อยากปวนแห้งอยากปวนแห้ง แกล้งพ่อเปาหรือเปล่าดิ เฮ้ยแกล้งพ่อเปาแล้ว
ครับ
เฮ้ย
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เดินดีๆไม่ได้ฮะต้องเดินไป ต้องเดินไปเตะกออ้อยบอกกออ้อยแบบนั้น ต้นอ้อยตั้งอยู่ดีๆเนาะโอ้
พักเบือด
ย อะไรจะขนาดนั้นมิ่งฮะ
มาแล้วออกมาแล้วออก
เฮ้ย มาแล้วค่ะมาแล้ว มาอีกแล้ว
เฮ้ยถอย
แบบว่าเหมือนวิ่งไปแล้วแบบสไลด์โค้งนะคะแม่เหมือนแกล้งนะคะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หาแนวปวนกันหาแนวปวนกันหาแนวปวน อ่ะปิดคลิปก่อนแล้ว
ครับ
นั่งก่อนนั่งสงบสติอารมณ์ก่อนเร็ว
ลงดิ
นั่งนั่งนั่งเร็ว นั่งก่อนเร็วนั่งสติอารมณ์ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ